ต้องบอกว่าสิ้นสุดการรอคอยเมื่อ หญิงญา อดีตนางเอกดังนั้นประกาศข่าวดีตั้งท้อง หลังแต่งงานทันตแพทย์หนุ่ม เป็นอีกคู่ที่เจอเซอร์ไพรส์ส่งท้ายปีเสือ 2565 เมื่อ หญิงธนิตจินยา นั้นถูกแฟนหนุ่มนอกวงการดีกรีทันตแพทย์หนุ่มคุกเข่าขอแต่งงานแล้ว โดยเธอนั้นก็ได้โพสต์ภาพบรรยากาศตอนที่ตัวเองถูกขอแต่งงานผ่านทางไอจีส่วนตัว พร้อมเขียนแคปชั่นสั้นๆว่า This year gift ท่ามกลางความยินดีของเพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิง หลังจากนั้น หญิงญา นางเอกดังนั้นได้เข้าพิธีแต่งงานกับเจ้าบ่าว ดีกรีทันตแพทย์หนุ่มแล้วที่เชียงใหม่ ท่ามกลางการเนรมิตโฉมเจ้าสาวอย่างช่างแต่งหน้ามือทอง น้องฉัตร และล่าสุดต้องขอแสดงความยินดี เมื่อสิ้นสุดการรอคอย หญิงญา อดีตนางเอกดัง นั้นประกาศข่าวดีตั้งท้องหลังแต่งงานทันตแพทย์หนุ่ม โดยงานนี้เธอนั้นได้โพสต์คลิปวิดีโอและภาพอัลตราซาวด์ระบุข้อความว่า Our New Chapter Begin เครื่องหมายสี่เหลี่ยม KT เครื่องหมายสี่เหลี่ยม New Chapter เครื่องหมายสี่เหลี่ยม Baby เครื่องหมายสี่เหลี่ยม Love แปลว่าบทใหม่ของเราเริ่มต้นขึ้นเครื่องหมายสี่เหลี่ยมบทใหม่เครื่องหมายสี่เหลี่ยมที่รักเครื่องหมายสี่เหลี่ยมความรัก ท่ามกลางคนในวงการที่เข้ามาคอมเมนต์อย่างมากมาย